หมาชอบกินผลไม้ มังคุดมังคุดโอเลี้ยง วันนี้ เปิด มังคุด เดี๋ยว โอ้โหมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวแกะให้ นี่ไง กินแล้วกินแล้ว โอ้ยอันนี้แกะไม่สวย อ่ะ เอานี่โอ้สวยงาม นี่นี่นี่กินให้หมด เปลือกเปลือกทิ้งเปลือกทิ้งโอ้ฉลาด อ่ะ นี่นี่นั่นนิ้วกู เดี๋ยวใจ แป๊บเดียวเลี้ยงเดี๋ยวหาให้อีก อืม โอเลี้ยงรอกินมังคุดแป๊บเดียว เขากำลังขึ้นมังคุดอยู่ หามังคุดให้โอเลี้ยง อยู่ไหนนะโอเลี้ยง ได้กินกี่ลูกแล้วโอเลี้ยงวันนี้ อยู่ไหนนะ โอเลี้ยงกินกี่ลูกแล้วนะ หามังคุดเลยมาโอเลี้ยงมาหามังคุดเร็ว มีไหมนะ มาเร็วมาเร็ว หาดิ ไหนฮะมีปะ โอเลี้ยงมาทางนี้โอเลี้ยง ฮะ ฮะ โอเลี้ยงมา หามังคุดให้โอเลี้ยงมีไหมนะ ไม่มีลูกเน่าให้มันเลย แต่ไม่เน่าหรอกเน่าไม่ให้กิน กินลูกดีๆหมดแล้วโอเลี้ยง หาไม่เจอแล้ว โอเลี้ยง ตามหามังคุดมาโอเลี้ยงมา โอ้ยลูกนี้มันเขียวลูกกินไม่ได้ มา มาเร็วมาเร็ว นี่เจอแล้วเจอแล้ว อ้อยไม่มี โอเลี้ยงว่ามึงไปกินสวนมึงดีกว่า <laughs> สวนมึงเยอะแยะ อันนี้มันดิบลูกกินไม่ได้ มันชอบกินน่ะดูมันตามหา มันตามหามังคุด โอ้ย อุ้ย มาแล้วมาแล้วนี่ไงเจอแล้ว โอเลี้ยงโอเลี้ยง นี่เจอแล้วโอเลี้ยง เจอแล้วนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว นี่ เจอแล้ว โอเลี้ยง แป๊บหนึ่งโอเลี้ยงเดี๋ยวให้กิน มีอีกไหมมีอีกไหม มังคุดไม่เจอแบกไปแบกมาเจองู มีอีกไหม เดี๋ยวนะโอเลี้ยงเดี๋ยวค่อยกิน โอ้ยมันฆ่าไปแล้วดูสิ ขโมยมังคุดเหรอ หืมกินนะ นี่บอกได้เปล่านี่ นี่ไง เดี๋ยวสิ นี่ไง เดี๋ยวกินนะ ไม่ฉลาดด้วย ว้าย นั่งมองหมากินค่ะ อยากจะกิน แต่ไม่กล้าแย่ง เดี๋ยวมาหามาแย่งของหมากิน ไม่ให้แล้วเลี้ยงพอ ไม่เขาคุยกับไอโอเลี้ยง เขาว่าไม่ให้มันกินแล้ว มันชอบกินนะ ขออีกแล้วเอามา เอาไหม ไปกินที่สวนมึงดีกว่าปะ ไปนะเอาไหม ไป เอ้ย แหมอ่ะ เอา <laughs> ไม่ได้ปอกไม่เอาอ่ะ เอามา นี่ไง โอ้โหรู้มากอ่ะต้องให้ปอกให้อ่ะ ก็โอเคอะแต่ตอนหลังมันไม่โอเคไง